สวัสดีครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้นะครับ ค่าย บี เอ็ม นะครับ อี สี่สิบหก นะครับ สามหนึ่งแปด ไอ นะครับ ปี สองพันห้า สี่สูบนะครับ เครื่อง สองพัน ตัวนี้วางเครื่องมาใหม่นะครับ แจ้งโรงเล่มเรียบร้อย สวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ หนึ่งในร้อยได้เลยครับ สภาพคันนี้ ไม่มีชนหนักครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ เปลี่ยนชื่อกันในบ้านครับสองคนนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ ราคาสดนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดนะครับ คันนี้ภายในที่สุดหรูเลยครับ ลองชมรอบนอกนะครับ สีสันเงางามเงาฉ่ำ ขัดเคลือบไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ยางใหม่ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆเลยครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับคันนี้บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ โทรเจรจาสอบถามแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ คันนี้ทดลองขับไกลมาจากนู่นนะครับ พะเยาครับ เจ็ดร้อย กว่าโลนะครับ สบายๆ คันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ ภายในสวยหรูกว้างขวางสุดจัดแล้วครับ คันนี้ลองชมเช็คดูได้นะครับ สำหรับภายในตัวนี้นะครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ สวยหรูดูดีมีระดับแน่นอน สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพใหม่เอี่ยมนะครับมือเดียวป้ายแดงก็ว่าได้นะครับ แบบนี้แค่เปลี่ยนชื่อกันในบ้านนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ไปเช็ครถทดลองขับดูได้เลยครับ จะสวยจริงอย่างนี้ใช่หรือไม่ก็ต้องไปพิสูจน์แล้วครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รถสวยสภาพดีงามหนึ่งในร้อยเลยครับคันนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ สำหรับการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ ต้องบอกว่าตระกูล บี เอ็ม เนี่ยถือว่าดูแลง่าย และก็ไม่ยากไม่แพงครับ มีอู่เก่งๆเยอะมากๆนะครับ ลองศึกษาดูก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่แฟนคลับในแฟนเพจ Facebook นะครับ ของพวกนกแก้วหรือว่า อี สามหก อะไรอย่างนี้ครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับ ฉะนั้นใครที่ชอบและสนใจนะครับ ผมชี้เป้านำเสนอและการันตีการจัดส่งนะครับ ส่วนสภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีงามแน่นอนนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ มีแบบเซตที่นั่งให้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Center Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน YouTube จะมีคนรีวิวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรุ่นๆเลยนะครับ สำหรับผมเนี่ยตัวชี้เป้าและเข้าคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ การันตีการจัดส่ง สภาพก็เช็คมาแบบไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ เป็นรถสวยสภาพเนียนๆสมบูรณ์ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวา ลองชมเช็คดูได้นะครับ สวยถูกใจให้รีบโทรเจรจานะครับ ราคานี้สภาพดีงามนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนครับ เรียกว่ารูปนี่ถ่ายมาให้เยอะทุกจุดแล้วครับ ใครที่สนใจอยากได้ไปใช้งานนะครับ เจรจาต่อรองพูดคุยดูได้เลยครับ รถสวยสภาพดีงาม ลองชมเช็คดูก่อนนะครับ นำมาฝากนำมาให้เลือกนะครับ นี่นะครับ งามๆครับ ออปชั่นจัดเต็มจัดล้นมาเลยทีเดียว สวยหรูหราแน่นอนนะครับ จาก บี เอ็ม ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกที่ชอบนะครับ ต่างคนต่างชอบ งบประมาณต่างกันครับ ชอบแบบไหนจัดแบบนั้น ทุนเท่าไหร่เราก็จัดครับ เอาที่ชอบนะครับ ลองชมลองเช็คดูครับ สำหรับผมก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ คันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ ชมรูปต่อได้เลยนะครับ แน่นอนคือรถไม่มีชนหนักตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำครับ การันตีสภาพเบื้องต้นให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจไปเช็ครถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ และสมาชิกที่อยู่บ้านไกลอย่างที่แจ้งนะครับ ถ้าไม่อยากเดินทางก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ การันตีการจัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะครับ ท่านรอเช็ครถทดลองขับอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆครับ คันนี้โทรเจรจาได้เลยครับ รถสวยจริง หนึ่งในร้อยแน่นอน